อันนี้ผมทำให้ดูนะครับผมไม่ได้เตรียมคุณอีฟมาก่อนผมไม่รู้จักคุณอีฟนะอย่างนี้นะครับเราก็ชวนคุณอีฟมาคุยไปเรื่อยๆพอต้องการคำตอบอะไรฮะผมต้องการให้คุณอีฟเนี่ยบอกว่าเอาเงินไว้ใช้ในอนาคต เห็นภาพไหมครับ ลองดูต่อเนาะนะครับคุณอีฟครับเงินที่เรามีเนี่ยนะครับเราไว้ใช้ในอนาคตวันนี้คุณอีฟอายุ36ผมถามคุณอีฟนิดนึงนะครับ เราทำงานไปเรื่อยๆนะครับ มีวันหนึ่งไหมที่เรารู้สึกว่าไม่อยากทำงานเพื่อเงินมีไหมครับ วันนั้นเนี่ยหมายถึงว่าเราเนี่ยจะทำงานหรือไม่ทำก็ได้เรามีความสุขแล้วเราได้เงินมา เราก็ได้ใช้จ่ายเต็มที่ของเราแบบนี้เคยคิดไหมวันนั้นเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
ก็ตอนนี้อะค่ะ ไม่อยากทำงานแล้วแต่ว่าใช้เงินทำงานต่อค่ะ
ไม่อยากทำงานเพื่อเงิน อ๋อ ตอนนี้คือไม่จำเป็นต้องทำงานแล้วอยู่ได้แล้ว อ๋องั้นส่งไมค์ต่อเลยครับนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ผมถามส่งไปข้างหลังก็ได้ครับน้องครับน้องเด็กคนหนึ่งก็ได้ครับคือลองดูนะครับชื่ออะไรนะครับชื่อเล่น
ชื่อปูค่ะ
ปุ๊ก
โปค่ะ โปโปโปค่ะ
คุณปุ๊กวันนี้คุณปุ๊กอายุ
ค่ะ ใกล้เคียงกันนะคะ
นะครับพอดีเลยนะอย่างนี้นะครับ คุณปุ๊กเคยมองไหมครับว่าเราอยากทำงานกระทั่งไม่อยากทำงานเพื่อเงินแล้วอายุเท่าไหร่
สัก60ค่ะ
60ใช่ไหมครับ คุณปุ๊กรู้จักผมมาก่อนปะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่รู้จักใช่ไหมครับ ตอบเหมือนกับรู้จักผมเลยนะฮะ
ไม่
60เห็นไหมฮะ อย่างนี้แล้วกันนะครับ คุณปุ๊กครับหลังจาก60เนี่ยคุณปุ๊กรู้สึกว่า ถ้าผมถามนี้อย่าโกรธนะครับถามเล่นๆอยู่จนไม่อยากอยู่แล้วอายุเท่าไหร่ครับ
สัก 80
80แล้วครับ80อย่างนี้นะครับ คุณปุ๊ครับหลังจากอายุ60เนี่ยคุณปุ๊จะทานข้าววันละกี่มื้อครับ
สามมื้อค่ะ
ในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับหลังจาก60มีความจำเป็นต้องใช้เงินอยู่4เรื่องของคุณปุ๊นะ
ค่ะ
สมมุติว่าเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย
อาหาร
ยารักษาโรคเสื้อผ้าแล้วก็เรื่องอาหาร ในช่วงที่เราทำงาน36ถึง60เนี่ยนะครับสมมุติว่า บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยคุณปุ๊เตรียมไว้แล้วตอนที่เราทำงานเสื้อผ้าคุณปุ๊ก็ซื้อไว้แล้วหลัง60คุณปุ๊ไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือบ้านใหม่
อืม
ยารักษาโรคเนี่ยคุณปุ๊ต้องใช้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ ยารักษาโรค
ยารักษาโรคใช่ไหม
ค่ารักษาค่ายาเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่แน่ใจ
คิดว่าเยอะหรือน้อย
อาจจะเยอะขึ้นถ้าอายุมันมากขึ้นทำให้ร่างกายเราเสื่อมอาจจะเป็นโรคมากขึ้นใช่ค่ะ
อ๋อฮะมันจะเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ในห้องนี้เนี่ย หลังจาก60เนี่ยคิดว่าค่ายาค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเยอะหรือน้อยครับ เยอะใช่ไหมครับเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมฮะ เอางี้แล้วกัน เรารู้ว่ามันเยอะแต่เรายังไม่คิดเราคิดเรื่องกินเรื่องเดียวก่อน
ค่ะ
นะครับเราคิดเรื่องกินเรื่องเดียวก่อน หลังจาก60คุณปูจะทานข้าวละกี่มื้อ
สามค่ะ
3มื้อ
กินเหมือนเดิม
กินนะครับ ปีหนึ่งคุณปูจะกินข้าวกี่วัน
ต้อง365วันอยู่แล้วค่ะ
กิน 365วันนะครับใครมีเครื่องคิดเลขช่วยผมนิดนึงเนาะนะครับ คุณปูครับมื้อหนึ่งคุณปูกินข้าวเนี่ยเฉลี่ยประมาณกี่บาทครับ
มื้อละ100เลยค่ะประมาณ
มื้อละ 100ใช่ไหมครับมื้อละ100จาก60ไป80เนี่ยกี่ปี
20
20ปี นะครับเราคูณด้วย20ลองกดเครื่องคิดเลขสิครับเราได้เงินเราต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่
2,190,000ค่ะ
190,000
ค่ะ
คุณปูเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าเงินก้อนนี้สำคัญจะเป็นต้องมี
ถูกค่ะ
เห็นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกค่ะถูกค่ะ
ลองเปิดคอมพิวเตอร์เลยก็ได้ครับตอนนี้ผมต้องการที่จะลิงก์เข้าคอมพิวเตอร์เฉยๆนะครับ ครับ ดูนะฮะ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับที่อยู่ในนี้อยู่ในชีตของพวกเราแล้วนะครับแต่ผมจะข้ามไปเลยนะครับลองดูนะครับ ที่ผมคุยกับพวกเราเมื่อกี้นี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ใช้แบบมาตรฐานนะครับบทแบบมาตรฐานที่จะนำเข้าเรื่อง Pension Choice ของเราสมมุติว่าคุณปุ๊เนี่ยเห็นด้วยแล้วว่าเงินก้อนนี้สำคัญจะเป็นต้องมีผมเลยชวนต่อเลยนะครับ นี้นะครับ เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ยหลังจาก60เนี่ยมีอยู่4เรื่องเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอย่างที่เราบอกเราคุยไปแล้วว่า เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยเนี่ยเราเตรียมไว้แล้ว พอพูดถึงยารักษาโรคใช้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ ไม่รู้เยอะหรือน้อย
ไม่รู้ค่ะ
เยอะ
แต่เยอะ
งั้นเราคุยเรื่องเดียวที่เรารู้คืออาหาร นะครับ สมมุตินะครับเราก็เปลี่ยนคุณปุ๊เป็นคุณชายอายุ35อย่างนี้นะครับเราไปต่อเลยนะครับเวลามันเหลือน้อยลงแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเกษียณที่อายุ60เนี่ยโอ้นี่ผมรู้ว่าคุณปุ๊คิดอะไรได้ยังไงเนี่ยนะครับ หากอยู่ถึงอายุ80นะครับถ้าทานวันละ3มื้อ ทานมื้อละ100โอ้โหเข้าประเด็นเป๊ะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยนะครับ คุณชายคุณจะเตรียมเงินไว้นะครับทั้งหมดเนี่ย ก็คือ เดือนละนะครับ 9,125 บาทนะครับ หรือปีละ 109,500 จริงไหม ทุกท่านเห็นด้วยกับผมไหม นี่คือเงินที่เราควรจะเตรียมไว้นะเพื่อ กินอย่างเดียว นะครับ ทุกท่านเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าเงินก้อนนี้สำคัญจำเป็นต้องมี เป็นคำพูดที่ควรจะพูดบ่อยๆกับคนที่เราคุยด้วย คุณปูครับทำอย่างไรเราถึงจะมีเงินทุกปีปีละ 119,500 สมมุตินะครับธนาคารให้ดอกเบี้ย 3% อย่างนี้นะครับ เราต้องมีเงินต้นทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ 100,000 หารด้วย 3% นะครับเราต้องมีเงินทั้งหมดเนี่ย 3.6 ล้านครับ ดอกเบี้ย 3% ตอนนี้หาที่ไหนได้บ้างครับทุกท่านครับมีใครอยู่แบงก์บ้าง ที่ไหนให้บ้าง มีแบงก์ธนาคารอะไรให้ 3% บ้างไหมครับ มีใช่ไหมครับถ้างั้นสมมุติตรงนี้ไม่เสียหายนะครับคือมีคนให้จริงแต่นี่คือเงินที่เราต้องเตรียมหมด 3.6 ล้าน ตอนที่เราอายุเท่าไหร่ วันนี้เรา36นะครับเราต้องเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อมี 3.6 ล้าน เพราะฉะนั้นนะครับพออายุ60ปุ๊บเราก็จะมีเงินเก็บทั้งหมด 3.65 ล้านนะครับ ถ้าอายุปัจจุบัน35ปีนะครับเรามีเวลาทั้งหมด25ปีในการเก็บเงิน ถ้าเราต้องเก็บนะครับเราควรจะเก็บปีละ 140,000 ครับ 140,000 เยอะไหม ก็ไม่เยอะเนาะนะครับไม่เยอะนะครับ เห็นด้วยไหมครับว่าเงินก้อนนี้สำคัญจำเป็นต้องมี ตอบพร้อมกัน
เห็นด้วย
ขอบคุณครับ นะฮะการเก็บเงินมี2แบบ แบบแรกนะครับก็คือเก็บแบบไม่เป็นระบบครับทุกท่านเห็นด้วยกับผมไหม เก็บแบบไม่เป็นระบบเนี่ยนะครับก็คือถอนง่าย อยากถอนเมื่อไหร่ก็ถอนอยากเก็บเมื่อไหร่ก็เก็บแบบนี้เขาเรียกถอนไม่เป็นระบบคิดว่าถึงเป้าหมายยากหรือง่ายครับ ยาก เก็บแบบที่สองครับเก็บแบบเป็นระบบ เก็บแบบเป็นระบบเนี่ยก็คือเก็บแบบถอนยากครับ ถอนยาก เก็บแบบถอนยากน่าจะถึงเป้าหมายยากหรือง่าย ง่ายนะครับ ทุกท่านครับโตเกียวมารีนมีโครงการกองทุนบำนาญแบบเก็บเงินเป็นระบบ โตเกียวมารีนเนี่ยมีนะ กองทุนบำนาญแบบเก็บเงินเป็น แบบนี้ครับผมยกตัวอย่างนะเราอายุ35ใช่ไหมครับเราดูในชีตไปก็ได้นะฮะเร็วๆนะครับหน้าอะไรครับชีต หน้า25นะครับเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ดูบนกระดานดีกว่าไหม <laughs> นะครับเพราะว่าในชีตเรามีไงนะครับดูบนกระดาน โตเกียวมารีนนะครับ Pension Choice อันเนี้ยนะครับวันนี้เราเรียน Pension Choice อะไรไปกันบ้าง4นะครับ Pension Choice ที่ผมเนี่ยถ้ามี4แสดงว่ามี1 2และ3ใช่ไหมครับที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแบบ Pension Choice 1 1นะครับคือเราจะบอกว่าโตเกียวมารีนมีของดีเยอะมากผมก็เลยเอา1มาให้ดูว่า1ก็มีของดียังไงนะครับ ในช่วงที่เราเนี่ยอายุ35ถึง60เนี่ยโตเกียวมารีนเนี่ยคืนเงินให้ปีละ 9,100 ทั้งหมด25ปีเราได้เงินมาทั้งหมดเนี่ย 220,000 พออายุ61โตเกียวมารีนจะเริ่มคืนเลยครับ 109,500 เป็นไปตามที่เราต้องการใช่ไหมครับนะครับ ตอนอายุ62นะครับเงินคืนเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เป็น 114,000 พอ63เป็น 118,000 นะครับหรือเพิ่มปีละ 4,562 บาทเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับหรือประมาณ 4.46% ของเบี้ย เงินเนี่ยคืนเพิ่มขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ สมมุตินะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะถามผมว่า พวกเราครับเงินเพิ่มแบบนี้ที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย 4,500 เนี่ย จะเพิ่มไปอย่างเงี้ยจนกระทั่งพวกเราอายุ90เลยนะครับ เพิ่มเงี้ยไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆจนอายุ90มีใครคิดว่าอยู่ถึงอายุ90บ้างไหมครับ มีนะครับใครคิดว่าเกินกว่านั้นครับ เมื่อกี้อาจารย์กำจายบอกไปแล้วนะครับ120ใช่ไหมพอ90ก็จำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมเริ่มกลัวกันแล้วใช่ไหมนะครับผมสมมุตินะครับอ่ะเราบอกว่า โอ้เก้าอี้มันบังใช่ไหมตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลิกสัญญาที่อายุ80โตเกียวมารีนนะครับจะคืนเงินให้อีก 1.6 ล้าน ดีขอบคุณมากครับอาจารย์ เนี่ยครับถ้าเลิกสัญญาที่อายุ80นะครับโตเกียวมารีนจะคืนให้ 1.6 ล้าน คำถามที่หลายท่านอาจจะถามก็คือว่า เราออมแบบนี้เงื่อนไขการออมของโตเกียวมารีนเป็นยังไงบอกออมนี้ครับปีละครั้ง15ครั้งหยุดออมเลย ถ้าเราต้องเก็บเงินเองที่แบงก์เนี่ยเราต้องเก็บกี่ปี กี่ปีครับ เมื่อกี้นี้เราเก็บเองที่ดอกเบี้ย 3% เก็บกี่ปี25ปี เราเก็บปีละเท่าไหร่ฮะเก็บกับแบงก์ 146,000ใช่ป่ะครับ โตเกียวมารีนบอกว่าไม่ต้องเก็บ25ครับเก็บ15พอนะครับเก็บปีละแค่ 100,000 กับ 2,000 อย่างนั้นเลยผมเทียบตารางให้ดูเลยดีกว่า ทำให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะครับบอกว่าถ้าสมมุตินะครับ เราเนี่ยเอาเงินนะครับไปแบงก์เงินก้อนเดียวกันนะไปวางไว้ที่แบงก์นะครับดอกเบี้ย 3% เนี่ยเราต้องเก็บ 146,000 เก็บ25ปีเก็บทั้งหมด 2.1 ล้าน แต่ถ้าเราเก็บที่โตเกียวมารีนเนี่ยเก็บปีละ 100,000 กับ 2,000 แล้วเก็บ15ปีเก็บไปแค่ล้านกับ 500,000นะครับผลก็คือโตเกียวมารีนเก็บได้น้อยกว่านะครับ ระยะเวลาล่ะแบงก์ก็25โตเกียวมารีนก็15ระยะเวลาก็สั้นกว่า แบบนี้นะครับแล้วเงินคืนล่ะ ถ้าเราเอาเงิน 146,000 ไปรับดอกเบี้ย 3% เราจะได้เงินทั้งหมด 4,300 ครับต่อปี แต่ถ้าเราวางไว้กับโตเกียวมารีนโตเกียวมารีนเริ่มสตาร์ทคืนนะเขาเรียกว่าคืนตามเงื่อนไขให้ 9,100 ครับ ได้อะไรอีกครับณวันที่เราอายุ60ถ้าเราเงินไว้ที่แบงค์นะครับถ้าแบงค์ให้ดอกเบี้ย 3% เลยได้ 109,500 109,500 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึงอายุ90สมมุติ แต่ถ้าโตเกียวมารีนเพิ่มขึ้นทุกปีปีละ 4,000 เท่าไหร่เมื่อกี้เนี้ยที่เราบอกนะครับจาก 100,000 เป็น 114,000 118,000 เพิ่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับปีละ 4,500 หรือคิดเป็น 4.46% ของเงินที่เราออมแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลิกสัญญานะครับที่อายุ80เราจะได้เงินจากแบงค์เท่ากับ2.1 ล้าน โตเกียวมารีนล่ะให้1.6 ล้าน นะครับในขณะที่บอกเอ๊ะทำไมโตเกียวมารีนให้น้อยกว่าก็เราออมน้อยกว่าไง เราออมไปแค่1.5 ล้านแต่เราออมเก็บเงินที่แบงค์ต้อง2.1 ล้านนะครับ อย่างนี้ชัดเจนไหมครับชัดเจนนะครับ พวกเราครับทุกท่านครับถ้าเราเอาเงินก้อนเดียวกันไว้ที่แบงค์เนี่ยนะครับเราต้องเสียภาษีดอกเบี้ยอีก 15% เราทราบเรื่องนี้ไหมครับ ทราบแต่โตเกียวมารีนไม่เสียครับภาษีดอกเบี้ยนะครับในแบบที่เราคุยเนี่ย Pension Choice นี่แหละนะครับ ลดหย่อนภาษีแล้วครับเงินก้อนเดียวกันไว้ที่แบงค์ลดหย่อนไม่ได้แต่โตเกียวมารีนได้ครับนะครับ สมมุตินะครับผ่านไปสัก2 ปีผมทุพพลภาพ ผมได้อะไรจากแบงค์ เงินต้นบวกดอกเบี้ยแต่ถ้าโตเกียวมารีนบอกว่ายกเว้นการออมเลย เงินคืนนะครับที่คุยมาตั้งแต่ต้นเนี่ยทุกท่านยังได้รับเหมือนเดิม ทุกท่านครับ ถ้าผมทุพพลภาพ2 ปี ผมได้อะไร ผมได้อะไรครับตอบพร้อมกัน ฮัลโหล ผ่านไป2 ปีผมทุพพลภาพผมได้อะไรของแบงก์อ่ะ